เหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่ง ที่อยู่คู่กับความเชื่อของคนไทยมาช้านาน มีอยู่ด้วยกันหลายชนิด โดยชนิดที่เป็นที่นิยมและหามาสะสมอย่างแพร่หลายมากที่สุด จะฝังตัวอยู่ในถ้ำ มีสีดำคล้ายนิล สามารถลนไฟให้ยืดออกได้ มีความเชื่อเพิ่มเติมกันอีกว่า การจะนำเอาเหล็กไหลไปใช้นั้น จะต้องใช้น้ำผึ้งชโลมก้อนเหล็กไหล จากนั้นให้ใช้ไฟลน เพื่อให้เหล็กไหลยืดตัวออกมากินน้ำผึ้ง พร้อมกับเล่นไฟไปด้วย ลนไฟเหล็กไหลเอาไว้จนกระทั่งมีขนาดบางเท่าเส้นด้าย ถึงจะตัดให้ขาดออกจากกันได้ การเดินทางไปตัดเหล็กไหลนั้น ว่าก็ว่าคนธรรมดาไม่สามารถทำได้ เนื่องจากมีเจ้าป่าเจ้าเขาเทพารักษ์คอยปกปักรักษาอยู่ และพร้อมจะเข้ามาทำร้ายผู้ที่เข้าไปเอาได้ทุกเมื่อ หากผู้นั้นไม่ใช่ผู้มีบุญ หรือมีวิชาอาคมที่แก่กล้ามากพอ อีกทั้งตัวเหล็กไหลก็มีฤทธิ์ขัดขืนคนที่จะเข้าไปตัดได้ด้วย จากเรื่องเล่าที่ว่าเคยมีคนเดินทางเข้าไปตัดเหล็กไหล โดยเอามือไปสัมผัสกับตัวเหล็กไหลโดยตรง จากนั้นเกิดอาการคล้ายกับถูกฟ้าผ่าหรือไฟฟ้าแรงสูงดูดเข้า เป็นเรื่องที่ใครก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่า จริงหรือเท็จอย่างไร อานุภาพของเหล็กไหล ใครต่อใครต่างก็บอกว่าอานุภาพของเหล็กไหลมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ส่วนใหญ่มักจะฝังเอาไว้ตามตัวผู้ที่ครอบครอง ไม่มีอะไรสามารถทำร้ายบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นมีด ปืน ระเบิด หรือแม้กระทั่งดินปืนทุกชนิด ก็ไม่สามารถจุดติดได้ในบริเวณที่มีเหล็กไหลอยู่ อีกทั้งตามความเชื่อโบราณยังกล่าวอีกว่า เหล็กไหลสามารถแบ่งออกได้สามระดับดังนี้ ระดับแรก เหล็กไหลมีลักษณะแวววาว ส่วนที่ถูกไฟลนสามารถยืดออกได้ นับว่าเป็นส่วนที่มีอิทธิฤทธิ์มากที่สุด อาทิเช่น เหล็กไหลปีกแมลงทับ เหล็กไหลเงินยวง หรือเหล็กไหลชีปะขาว เหล็กไหลเพชรดำ เหล็กไหลท้องปลาไหล ระดับสอง รังเหล็กไหล มีลักษณะแวววาวรองจากตัวเหล็กไหล ไม่สามารถลนไฟให้ยืดออกได้ เป็นส่วนที่ห่อหุ้มตัวเหล็กไหลเอาไว้ เป็นฐานรองเหล็กไหลที่แข็งและแน่นคอยยึดติดกับตัวผนังถ้ำ อาทิเช่น โคตรเหล็กไหล แร่เกาะล้าน แร่เม็ดมะขาม เหล็กไหลทรหด ระดับสาม ขี้เหล็กไหลมีลักษณะคล้ายกับน้ำตาเทียน มีสีดำด้าน แข็ง แต่สามารถทุบให้แตกได้ง่าย เกิดจากการที่เหล็กไหลเคลื่อนผ่านทางนั้นแล้วเกิดขึ้นเป็นขี้เหล็กไหล ไม่มีฤทธิ์ใดๆ ในทางวิทยาศาสตร์อาจกล่าวได้ว่า เหล็กไหลคือโลหะหรือวัสดุอื่นใดที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น อุกกาบาตจากนอกโลก ซิลิเกตจากใต้โลก และวัตถุที่มนุษย์สามารถสังเคราะห์ขึ้นได้ เช่น ปรอทแกลเลียม โดยสามารถหลอมเหลวได้ในอุณหภูมิห้อง หรืออาจจะเป็นโลหะผสมอื่นๆ สีสันของเหล็กไหลมีลักษณะเป็นสีรุ้งเมื่อตกกระทบกับแสงแดดหรือแสงไฟ เกิดจากการสอดแทรกในฟิล์มบาง ที่เป็นการสอดแทรกของแสงที่สะท้อนออกมาจากเนื้อวัตถุ พิธีการตัดเหล็กไหลเป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้จะมีความแตกต่างกันไปตามบูรพาจารย์ ผู้มีวิชาอาคมความรู้เป็นผู้กำหนดเฉพาะ ส่วนสำคัญในการตัดเหล็กไหล ผู้ที่สามารถทำพิธีตัดเหล็กไหลได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ประพฤติปฏิบัติดี รักษาศีลอย่างมั่นคง ไม่มีใจที่ละโมบโลภมาก ต้องมีการขออนุญาตจากเทพผู้ดูแลรักษาเสียก่อน เมื่อได้รับอนุญาตแล้วจึงค่อยทำพิธีตัดเอา มิฉะนั้นหากเราฝ่าฝืนด้วยกำลังหมายแย่งชิงเอาโดยพละการ มีความถือดีในพระเวทก็อาจทำให้มีเภทภัยถึงแก่ชีวิต หรือเกิดความขัดแย้งในหมู่คณะ ถึงขั้นที่ว่าวิบัติได้ด้วยฤทธิ์ของเทพผู้รักษาเหล็กไหลนั่นเอง